วันนี้ก็จะเป็น vlog ของการพาไปกินเนื้อกระทะกันนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
A few moments later.
แล้วทุกคนครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงบริเวณร้านที่กินไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ไปแล้วเราก็เดินไอ้มันเดินเร็วโอ้ยดาว <laughs> มันเดินเร็วมากเลย
Later.
ครับทุกคนครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงร้าน The Beef ของจอแล้วนะครับ
แล้วเราก็พบกับเจ้าของร้านด้วยนะครับ
อะไรนะ
พบกับเจ้าของร้านครับ
นี่นะฮะ ไปเดี๋ยวไปดูกันต่อ
Day two.
มาครับทุกคนครับเดี๋ยวเราพาทุกท่านมาดูในบรรยากาศของร้านกันนะครับในร้านก็จะมีอาหารนะฮะมากมายนะครับที่เลี้ยงไม่ใช่เลี้ยงดิเราต้องจ่ายตังค์ซื้อนี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับในส่วนของภายในร้าน จอดยังไงวุฒิ ทำไมกินอิ่มแล้วเริ่มเขี่ยแล้วเนี่ย กินปลาหมึกให้หมดด้วยนะ
กูไม่กูไม่คนตักคนตักแดกนี่เฮ้ยตักแดกนี่เฮ้ย
เอ้าแล้วใครตักอ่ะ
มึงอะมึงนำกู
กูไม่ได้ตัก โอ้โห
One eternity later.
อิ่มยังอองลี่อิ่มยัง เฮ้ย ทุกคนครับตอนนี้เราก็ได้กินเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะและเรานั้นกำลังจะเดินทางกลับบ้าน นะไม่ไหวแล้วแล้วพดล รู้สึกไงบ้างอิ่มไหม โอ้ยหน้าอย่างติดอะ
เต็มคาราเบลมาก
กินจนจุกอะไม่ไหวแล้วอะ